ดูเดือดครับดูเดือด
ผมบอกเลยนะอย่างนี้เอาทอสามคุ้มกว่ากันเยอะ
ใช่ทีเดียวเลยเนาะ พาเจ้า NPR 115 มาสอบใบขับขี่ครับ ขับง่ายๆครับพวงมาลัย power เบรกนิ่ม ผ่านไปแล้ว 3-4 คนผ่านหมดนะ อันนี้คนที่5นะวู้ลึกไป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  อันนี้ลึกไปคนนี้ลึกไปหน่อยแต่ก็น่าจะขับได้เอาไป มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสมีโอกาส เดินหน้าเลยทีนี้ เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเลย เดินหน้าก็ได้เห็นไหม ถ้าเป็น115มันสอบง่าย แต่ถ้าเป็นเบรกจิฟฟี่เอามาสอบอย่างเงี้ยลมหมดลำบากเลย
ยังหัวเราะไปเด้อ เดี๋ยวมันถอยลงกันได้ยังเอา
เอาเลยตอนคืนนี่แหละ <laughs> นั่นสิลืม
เบรกดีเนาะเบรกดี
ดีดีลองเหยียบมันก่อนก็ได้
บอขยับได้บ่บอขยับได้บ่
ฮะ บ่ได้ครับมันจ่ออยู่แล้วมันขาจ่ออยู่แล้วบ่
เสียแล้วว่า
อันนี้ผู้หญิงครับผู้หญิง ออกตัวก็ไม่มีปัญหานะเห็นไหมผู้หญิงขับอ่ะ
เขาต้องเหยียบคันเร่งก็ออกได้ไง
ได้ครับลมมันแห้งอยู่ อันนี้เครื่องดีควันไม่มีเลยเครื่องดี ดูนะผู้หญิงขับดูฝีมือนะผู้หญิงมาสอบนะ คนที่เป็นผู้หญิงมาสอบก็อย่ากดดันนี่ดูเจ๊เขาเป็นตัวอย่างนี่ นี่เห็นไหม เบรกหัวทิ่มเลย ถอยครับถอยขึ้นบนนะ ว่าดับเดมันแห้งเด
แปลว่าไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
ไม่ต้องเหยียบปล่อยคลัตช์อย่างเดียวมันก็มาแล้ว ถอยมาเจ๊ถอยมา
โอ้ถอยหวานเจี๊ยบเลยวะ
หวานเจี๊ยบเลยฮะ อันนี้คือ ขั้นตอนที่1นะครับตรงไปแล้วก็ถอย ขั้นตอนที่2ก็คือเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ชิดไหลทาง
เอาเนาะ
ไปสอบข้อเขียนเอาสอบมันในมือนี่เลยดิ โอ้คุณไปสอบเล่นมาเนี่ยโอ้สอบขับแล้วไปสอบข้อเขียนในวันนี้เลย ก็ผ่านในวันนี้เลยนี่ ไม่เห็นจะอันนั้นเลยสอบ อบรมแล้วก็สอบขับสอบเขียนในวันนี้เลย นะนี่ชิดไหลทางครับอันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ
ดี
เฮ้ยฝีมือนะเนี่ย ฝีมือแสดงว่าเขาขับอยู่ทุกวันนี่ เขาแค่มาเอาใบขับขี่เฉยๆ
โอ้
โอ้ฝีมือเลยนี่
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลย เนี่ยฝีมือเลยนะเนี่ย แต่จอดว่าตรงเส้นนั่นจอดว่าตรงเส้นนี่นั่น ที่จริงต้องจอดให้ตรงเส้นต้องจอดอยู่ในเส้น
เส้นตัวไหน
นั่นแหละเส้นสองเส้นนั่นนะ
เส้นแรกนี่เหยียบได้ใช่ไหม
ได้พอดีแต่อย่าให้เกินเส้นที่สอง
งั้นแสดงว่ามองซ้ายปั๊บเหยียบเส้นปุ๊บ
บ่เส้นแรกเหยียบได้
เอาเขาบอกว่างได้หัน อย่าให้เกินเส้นที่สองมันดิ ไม่ต้องเหยียบอยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่อย่าอยู่ห่างเกิน ผมไม่รู้กติกาใหม่ไง สมัยผมสอบไม่มีเส้นด้วยนะ มีแต่เพิ่นบอกยกมือพอก็คือพอเลยสมัยนั้น
พอที่ผมมือวันเนี่ย
เอาที่ห้องสิบัดนี้ อย่ากดดันครับอย่ากดดันสบายสบายรถขับยังไง
เปลี่ยนเปลี่ยนที่สอง
ผ่านว่าผ่านกระจายกันละ
ครับ ครับผมที่ครับ
เฮ้ยขำมันยากจ้าไม่ขำ
รถมาให้เช่าสอบใบขับขี่ครับ เฮ้ยผู้หญิงขับฝีมือมากเลยคนเนี้ย มาดูแกถอยนะฝานเจี๊ยบเลยนะคนเนี้ย
โอ้ยขับนิ่มตัว
นิ่ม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  แล้วขับปานมารถเล่าเองเลยดินิ่มดีขนาด ครับ
ใส่ตัวรถมาดิใส่ตัวรถผมเด้อ
แมนแต่ว่ามันต้องดึงอันนี้ มันเป็นรถไอ้เขาซื้อมาจากประจวบไหมเขาเฮ็ดมากสิเลยท่านนี่ ซื้อมาขายท่านนี่
ย่างมันยังสิย่างแกดิน
แห้งแบบขนาดเลย เขาเทกันแห้ง
เจียงไว้จะเล่น
115ครับ
อ๋อ
เนี่ยโอ้จังหวะใดเลยว่ะแน่นอนของเราอยู่สายตาเราดี ขึ้นแบบตอนนี้ขึ้น ขึ้นอย่าลึกขึ้นขึ้น โอ้ยลึกแล้วบ้านนี้ขึ้นเลยอย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นโอ้ยลึกว่ะ เอาขึ้นหมดขึ้นหมดหมดเลย มีสิทธิ์ได้
โอ้ย
เออ
นี่ผมย่างก็ทำตัว
โอ้แน่นอนของเราว่ะอยู่ในเส้นเลย โอ้แน่นอนแน่นอน
อดีต
สุดยอด สุดยอดสุดยอด เขาจะกดดันเขาเป็นบอไซค์ไม่ยิ่งคนยังได้ เออ โอ้สบายสบาย
มันไกล
ขับง่ายนะครับรถคันนี้ เบรกก็นิ่มคลัตช์ก็นิ่มเกียร์ก็เข้าง่ายครับ นี่ตาเสื้อสีชมพูนี่กดดันแล้ว แกคนที่คน1 2 3 4 5คนที่5
ที่ตาผม
ไม่ต้องกดดันกันเราสอบผ่านเนี่ยเขากับผ่านนี่กัน
ผมก็พี่เหรอ
หลาถอยก็เหมือนถอย
แต่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเด้อบัดแรกตรงไปก่อนเด้อ
ผมไม่พูดเหรอ
แกขับนิ่มเลยหวานเจี๊ยบเลยผู้หญิง คันนี้มันเครื่องดีจัดกันเนี่ยแม่เราหัวจักไปที่ไหหัวแต่ว่าจ่อพอดีนี่
สาม
ตรงไปอีกด้วยนี่โอ้ยบ่ผ่านแล้วนี่มองนี่แต่ว่ามองนี่นอกเหนือการสอบมองนี่
นี่ก็นั่นแหละ
ลำบากเลยตายน้ำตื้นวะ <laughs> ตายน้ำตื้นวะเอา เดินหน้าไหมอีกที สามเทีย
ไปหมดทางนี้ผมไม่ได้เหยียบเลยแต่วันนี้ ปล่อยไปได้เลย
แม่งครับมันแห้งดิรถหกล้อมันบ่คือปิกอัพดิ
บ่ดับแม่นบ่
บ่ดับแม่บ่ดับ อีกทีอีกที ใครอยู่หม่องนี้มันอยู่ในขอสอบ หม่องนี้มันนอกเหนือแล้วโยกจักเทียก็โยกไปโหลดผ่านแล้วนี่ตอนนี้
มันผ่านไปแล้ว
มันเคยตีนเวลาเข้าเกียร์จะออกตัวมันเหยียบคันเร่งไง
ผ่านแล้ว มาเลยมาเลย อีกที
ไปหน้าไปอีก
ใครอยู่ขาดกับเกียร์มันเข้าไงครับมันดังกึกกึกมันเบรกกิฟฟี่ล้มหมดเลยดินี่ ถ้าเป็นเบรกกิฟฟี่ล้มหมดไปแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกระทืบเบรก ซ้ายหมดขวาหมดขวาหมด
เดี๋ยวคนหนึ่ง เรือนี่ไงบอก หนึ่งสองสามสี่
มาอีกมาอีกมาอีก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  อีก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  พอ
มาเลย ก็แม้เป็น
นั่งนิ่งนั่งนิ่งหวานเจี๊ยบเลย
พี่ขับฝีมือเนี่ย
ผ่านอยู่บ่
ผ่าน
อ่า
โอ้เราหลูบปากรวยอีหลีว่ะ แน่นอนว่ะ <laughs> ลูบปากเนี่ยว่ามันไอ้ชิวๆดิปากเฝ้าว่ะสิ ถ่ายมาสีไก่นั้น เนี่ยลักษณะที่เขามาเนี่ยแหละเวลาออกไปมันยังไง
เราดูปากกันแล้วปากเป้าหรือเรา มั่นใจ ถามเราตรงเนี้ย
ป่าปล่อยเดินหนาไปจังหน่อย ปล่อยมันลงหลุมพอดี พอ ครับผม พอ
ไม่รู้ตัวปากรวยเนี่ย
เลือกปากลอยไว้ชิวๆอ่ะ
รู้ปากรวยเลยตัวเนี่ย
เอารถดำเนาะ
เออ
ชิวๆเลย
ขับไงวะขับไงปะป่ะ
ง่าย
เอ้ย
สื่อต่อเลย
บ่หันเบียดฟุตบาทบ่
ไหน
บ่หันบ่เบียดเด้เนาะ
บ่
เออสบายเขาชิดก็พื้นหมดเด้มันนี่ เรียบชิงเลยเรียบชิง
ว่ากันเดียวติเก็บเงินค่ายางเลยเนาะ
เครื่องมันดีเหรอคันนี่ เนี่ยพวกเนี่ยครับง่ายๆเนี่ย
ไล่สดบนอันวิดีโอ
เฮ็ดอัดวิดีโอเอา
ไปตัด
บ่ได้ตัดที่มันรุ่นนี้มันพักวิดีโอได้รุ่น16
มันสต็อปได้ไง
สต็อปได้ iPhone 16คันเป็นรุ่นอื่นนี่เดี๋ยวไปตัดต่อ
เอาไอ้บ่ได้ตัดไอ้พวก
เอาคนนี้ผ่านฉลุยเลยฝีมือ ใช้เวลาแป๊บเดียว
ขึ้นรอบขึ้นรอบ ขึ้นรอบขึ้นรอบ
อีกไหมพอ โอเคครับ
นิ่มเนี่ย
ดี
นิ่มปะ
นิ่มนิ่ม
ครับ
นิ่มนิ่ม
ที่แรกว่าจะเอาเมกาขั้นห่วงมากบ่เอาดีกว่าเอานี่แหละของแท้ ล้มดูดน่ะมัน ล้มบ่เหมือนดิพอมันปั่นไปตามรอบเครื่องแต่ว่าจิฟฟี่นี่มันสิลอยล้มเหมือนก่อนมันจังไงสิตัดขึ้นมาเฮ็ดไหม
แม่
คนมักสิว่ามันคาดแข็งคาดแข็งล้มมันเหมือนเนาะ
แม่
ขอให้ผ่านทุกคนครับ โอเค
อันนี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันก็น่าจะ
แมนมันดันไปแมน
แค่ปล่อยข้ามกันไหลเลย
แมน
ไม่ต้องส่งคันเร่งก็ได้ว่า
คานมันบ่เต้น
แมน
แต่บางขั้นเนี่ยยกคานขึ้นคานมันเต้นตึ๊ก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 อันนี้มันคานบ่เต้นมันนิ่ม
อันนั้นรถเสียพาบินหน่อย
แมน บ่ขันฮ้อนก็เป็น
แม่นบ่
แมนรถใหญ่ๆนี่รถพวกเดก้าล็อกกี้รถหยังนี่กันฮ้อนมากนี่เต้นตึ๊ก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 ขับยาก
อ๋อ
เลยบ่อยากเอามาตัวนี้นะ เหมาะสำหรับการสอบใบขับขี่ที่สุดเลยนี่ตัวนี้
หักซ้ายไปหน่อยสวย10 บาทหักซ้ายไปหน่อย
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงอย่างเดียว มาดูเขาจะชิดฟุตบาท
พวกอะไรกับเบาอยู่เนาะ
เบาพาวเวอร์เบาสบายโอ้ง่ายเลยครับ ตีวงอย่างทีนี่ง่ายเลยเนี่ยลิงก์ได้เสร็จเลย นั่นนะเบ้ยแน่นอนเถอะวะ อันนี้ยังมาบัน ฮัลโหลนัด เออ อยู่ขนส่งอยู่ขนส่งเอารถไม่เพิ่นสอบใบขับขี่ออกมาเฮ็ดเลย บ่ อะ บ่ถึง โอ้มันบ่ถึงเนาะ ไม่ คือบ่ นี่เราเหลืออยู่ประมาณ5-6 คนนี่ละเดี๋ยวออกมาถ่าก็ได้ เอาอัน ไปเฮ็ดเครื่องทำน้ำอุ่นในบ้านก่อนเนี่ยน่ะ บ่ทันซื้อแล้วไปซื้อให้แน่อันเครื่องทำน้ำอุ่นเฮ็ดให้น้ำแน่ อยู่ในห้องน้ำในเฮียนนั่นล่ะเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ เออเฮียนบ่ในเฮียนใหญ่น่ะเฮียนผู้เฒ่านั่นน่ะเครื่องทำน้ำอุ่นเด้อ อ่ะโอเค โอเคครับผ่านสบาย เหลือคนสุดท้ายแล้วครับมาดูว่าแกจะผ่านไหมชิวๆไหม ไม่กดดันเลยเหลือคนเดียว แต่รถคันนี้มันขับง่ายครับขับง่ายจริง คลัตช์ก็ไม่กระโดดไม่กระตุกเบรกก็นิ่มเกียร์เข้าง่าย เครื่องดี มาดูว่าแกจะถอยได้ไหมแกยิ้มละยิ้มอะไรเนาะลูกพี่ โอ้สบายเลยถ้าแทงท้าย ไม่ลึกเนี่ยคืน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  คืนลูกพี่คืน คืนขวาหมดขวาหมดโอ้เรียบร้อยเลยหลักนั้นข้างหลัง พอ ชนหรือเปล่า ได้แล้วผ่านแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยผ่านครับผม เดินหน้าออกมาเลยเด้อลูกพี่ เดินหน้าออกมาเลย ไม่กดดันเลย เยี่ยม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  แกคนเดียวเลยไม่กดดันเลย เห็นไหมสบายผมมีผู้ใดกดดันเลย โอเคครับ